ในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินกลับบ้านนั้น เขาก็ได้ไปเจอกับแม่นางทั้งสอง แม่นางซูก็ได้ถามกับพระเอกว่าเจ้าเป็นยังไงบ้างที่ได้ออกไปฝึกฝนกับผู้อาวุโสซุย แม่นางซูซานก็ได้ถามพระเอกไปอีกว่า เขาได้สอนวิชาและเทคนิคการต่อสู้อะไรให้กับเจ้าบ้างข้าอยากจะรู้จริงๆ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกให้แม่นางทั้งสองนั้นอย่าส่งเสียงดังไป เพราะว่าผู้อาวุโสซุยนั้นให้เก็บเรื่องการฝึกฝนของเขานั้นเป็นความลับ แม่นางซูซานที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่า ถ้าอย่างนั้นข้าก็อยากจะขอบคุณเจ้าที่ได้นำคัมภีร์ทักษะการฝึกฝนมาให้แก่พวกข้าทั้งสองคน ข้าก็เลยอยากจะชวนเจ้าไปเลี้ยงอาหารสุดหรูที่หยุนติงวิลล่า พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจและได้พูดว่าจะชวนข้าไปที่หยุนติงวิลล่านั่นน่ะเหรอ ข้าได้ยินมาว่าสถานที่นั้นเป็นที่ที่หรูหราที่สุดของเมืองเทียนเป่ยแห่งนี้แล้ว แม่นางซูซานก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าจะกลัวอะไรกันก็ในเมื่อเจ้านั้นมีเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าขาดเหลืออะไรข้าก็จะเป็นคนจ่ายให้กับเจ้าเอง พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าจะให้เจ้าจ่ายให้กับข้าอย่างนั้นเหรอมันคงไม่ดีมั้ง แม่นางซูซานก็ได้บอกกับพระเอกว่าซื่อหวงเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไป เดี๋ยวข้าจะเป็นคนเลี้ยงเจ้าเอง เมื่อพูดเสร็จแล้วนางก็ได้เดินนำหน้าพระเอกไป จากนั้นแม่นางซูก็ได้บอกกับพระเอกว่า นี่เจ้าไม่รู้เหรือว่าพี่สาวซูซานนั้น นางอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดของเมืองเทนเป่ยแห่งนี้แล้ว เจ้าอย่าได้คิดว่าพี่สาวซูซานนั้นเป็นคนธรรมดาเหมือนกับพวกเรา พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้ายังไม่ได้พูดเลยว่าแม่นางซูซานนั้นไม่มีเงิน ถ้างั้นพวกเรารีบเดินทางไปกันเลยดีกว่า ในระหว่างที่ทั้งสามนั้นกำลังจะเดินทางไป ก็ได้มีชายคนหนึ่งแอบซุ่มดูพวกเขาอยู่ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่หยุนติงวิลล่า พวกพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงข้างในของหยุนติงวิลล่า พวกพระเอกได้มองไปรอบๆ ก็ได้เห็นผู้คนมากมายนั้นกำลังกินเลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนาน ในระหว่างนั้นก็ได้มีคนต้อนรับเข้ามาเชิญพวกพระเอกให้เข้าไปข้างใน และเมื่อคนต้อนรับได้หันหลังกลับมาก็ได้มีมือปริศนานั้นเข้ามาตบเขาอย่างแรง จนทำให้เขาต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างง่ายดายพวกพระเอกที่ได้มองเห็นก็ได้รู้ว่าคนที่ทำนั้นก็คือสามสหายจากตระกูลหลีนั่นเอง หลีเจนเฟยที่ได้เห็นพระเอกก็ได้พูดว่านี่ช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญจริง ๆ ที่ได้มาเจอกันอยู่ที่นี่ หลีเฟยหยูก็ได้เดินออกมาแล้วพูดว่า อย่าคิดนะว่าแกมีชื่อเสียงแล้วจะทำตัวเย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองนั้นจะพิเศษพิโสมาจากไหนกัน หลังจากที่แกนั้นได้ทำลายชื่อเสียงของตระกูลหลีครอบครัวของพวกข้านั้นก็ได้ถูกชาวบ้านนินทากันอย่างเสียหายหายหลีเจียนฉีก็ได้เดินออกมาแล้วพูดว่าข้านั้นได้จำทุกสิ่งทุกอย่างที่แกนั้นได้ทำกับตระกูลหลีของพวกข้าไว้หมดแล้ว และในวันนี้ตระกูลหลีของพวกข้าก็ได้มาชำระแค้นในครั้งนี้เป็น10เท่าร้อยเท่าเลย เพราะงั้นแกก็จงเตรียมตัวตายได้แล้ว พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้านั้นเกลียดคนที่มาชี้หน้าด่าข้าอย่างที่สุดเลย ถ้าจะสู้ก็เข้ามาเลย อย่ามัวแต่พูดมากให้เสียเวลา หลีเจียนฉีที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้รีบเอามือลงในทันที แล้วพระเอกก็ได้เดินผ่านเข้าไปและได้พูดว่าเจ้ามันก็ยังขี้ขลาดอยู่เหมือนเดิมเลยนี่นะ ไม่กล้าที่จะเข้ามาต่อสู้กับข้าก็ยังวางตัวว่าตัวเองนั้นเก่งกาจมาจากไหนหลีเจียนฉีที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้โมโห แล้วคิดที่จะเข้าไปต่อสู้กับพระเอก แต่หลีเฟยอยู่ก็ได้ห้ามเขาเอาไว้ได้ทันเวลา จากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้แม่นางทั้งสองนั้นรีบตามเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเขาจะเป็นคนเลี้ยงพวกนางด้วยเงินที่ได้มาจากตระกูลหลี ด้วยการขายข้าวในราคา100,000ทอง ทั้งสามจากตระกูลหลีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เก็บอาการแล้วเดินจากไป แม่นางซูซานก็ได้พูดว่า100,000ทองที่ได้จากการขายข้าวให้กับตระกูลหลี่อย่างนั้นเหรอนี่เจ้าได้กำไรถึง10เท่ามากกว่าราคาปกติเลยนะแบบนี้ก็แปลว่าเจ้านั้นรวยพอที่จะเลี้ยงพวกข้าได้แล้วละสิท่าแม่นางซูก็ได้หันไปมองพวกตระกูลหลี่แล้วพูดว่างั้นอาหารที่เราจะกินในวันนี้ก็แปลว่าตระกูลหลี่นั้นได้เลี้ยงพวกเราละสินะทั้ง3จากตระกูลหลี่ที่ได้ยินอย่างนั้นพวกเขาก็ได้เก็บอาการเอาไว้แล้วเดินจากไปแต่ในขณะเดียวกันหลี่เจินฉีก็ได้หันไปมองพวกพระเอกแล้วเขาก็ได้ยิ้มออกมาเหมือนกับว่ามีแผนการอะไรบางอย่างอยู่จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พวกพระเอกนั้นกำลังนั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยแม่นางซูซานก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมพวกลีเจนฉีถึงได้พากันออกมาจากคุกได้แม่นางซูที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้วางแก้วเสียงอย่างดังแล้วพูดว่าข้าว่าหน่วยพิทักษ์มังกรลับนั้นได้ร่วมมือกับตระกูลหลีและได้ปล่อยตัวพวกนั้นออกมาโดยที่ไม่สนว่าพวกนั้นจะทำผิดอะไรมาบ้างแม่นางซูซานที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าหน่วยพิทักษ์มังกรลับนั้นไม่น่าจะร่วมมือกับตระกูลหลีได้เพราะว่าหัวหน้ายูวูนั้นยึดมั่นในกฎและคุณธรรมที่สูงมากหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าได้เข้ามาช่วยเหลือตระกูลหลีและเป้าหมายที่พวกนั้นได้เข้ามาช่วยก็น่าจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้ตระกูลหลีนั้นมาจัดการกับซือหวงโดยมือของพวกที่อยู่เบื้องหลังนั้นไม่เปื้อนอะไรเลยแม่นางซูที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้ตกใจและได้พูดว่าพวกนั้นจะฆ่าซือหวงอย่างนั้นเหรอแล้วใครกันที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังกันแน่พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ทุบโต๊ะไปหนึ่งทีแล้วได้พูดว่าถ้าเรื่องที่พวกเจ้าพูดมานั้นเป็นความจริงแล้วก็ตอนนี้ข้ารู้ดีว่าตัวเองนั้นยังแข็งแกร่งไม่มากพอจากนั้นแม่นางซูซานก็ได้บอกกับพระเอกว่าถ้าเจ้าคิดว่าตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งพอก็ต้องรีบกลับไปฝึกฝนซะนะแม่นางซูที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าใช่แล้วอย่างที่พี่ซูซานนั้นได้พูดมาหลังจากนี้พวกเราจะกลับไปฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นจนทำให้พวกตระกูลหลีนั้นยอมก้มหัวให้กับพวกเราแต่ถ้าพวกเราดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์ออกมาได้แล้วเราก็อาจจะทำให้ผู้คนที่อยู่ในโลกแห่งวิญญาณห้าธาตุนี้ต้องยอมก้มหัวให้กับพวกเราแน่ๆถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ข้าได้พูดไปนั้นมันก็คงจะดีพระเอกก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนออกไปว่าตอนนี้ข้าแค่ต้องการที่จะฝึกฝนให้ร่างกายของข้านั้นแข็งแกร่งจนทำให้พวกอาวุธต่างๆไม่สามารถทำลายร่างกายของข้าได้แม่นางซูซานก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้ารู้ว่าเจ้านั้นอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นแต่การฝึกฝนของเจ้านั้นมันต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วดูเหมือนว่าเจ้าหมีที่เป็นวิญญาณธาตุดินนั้นจะมีข้อจำกัดในการต่อสู้เมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณธาตุที่ชนะทางเจ้าหมีก็อาจจะแพ้เอาก็ได้พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้าคิดว่าเจ้าหมีที่เป็นจิตวิญญาณธาตุของข้านั้นอ่อนแออย่างนั้นเหรอจากนั้นพระเอกก็ได้นั่งลงแล้วคิดอะไรบางอย่างในใจว่าถ้านางพูดแบบนี้ให้ผู้อาวุโสซุยได้ยินแล้วก็เขาจะต้องโกรธและลงโทษนางอย่างแน่นอนจากนั้นพระเอกก็ได้หยิบไก่แล้วกำลังจะเอาเข้าปากทันใดนั้นก็ได้มีใครบางคนพังประตูเข้ามาซึ่งเขาก็มีชื่อว่าอยู่จริงและเขาก็ได้เข้ามาท้าพระเอกต่อสู้แต่พระเอกก็ได้นั่งกินอาหารแล้วได้พูดว่าข้าไม่อยากสู้กับเจ้าเพราะว่าตอนนี้ข้ากำลังนั่งกินอาหารอยู่ครอบครัวของเจ้าไม่เคยสอนเลยว่าไม่ให้มารบกวนคนที่เขากำลังกินข้าวอยู่ ยูจิงก็ได้พูดว่าข้าไม่สนแม้ว่าเจ้ากำลังจะทำอะไรก็ตามเพราะว่าข้านั้นต้องการที่จะสู้กับเจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยพระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่านี่แกเป็นใครกันถึงได้กล้าเข้ามาหาเรื่องได้ถึงขนาดนี้ชายคนนี้ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าเขานั้นชื่อไปยูจิงซึ่งต้องการที่จะสู้กับพระเอกให้ได้เลยแม่นางซูซานก็ได้บอกกับพระเอกว่ายูจิงคนนี้เขาคือคนที่ได้อันดับหนึ่งในการทดสอบเมื่อปีที่แล้วพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เองข้าก็นึกว่าใครกันถ้าอย่างนั้นก็รอให้ข้ากินข้าวเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาสู้กันยูจิงก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านี่แกกำลังพูดบ้าอะไรกันจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่าใครกันแน่ที่บ้าอยู่ดีๆเจ้าก็พังประตูเข้ามาแล้วก็เข้ามาท้าสู้กับข้าอย่างหน้าตาเฉยโดยที่ไม่สนว่าข้านั้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่แบบนี้ใครกันแน่ที่มันบ้ากว่ากันยูจิงก็ได้พูดว่าแน่นอนว่าข้านั้นมันบ้าแต่ข้าก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเทียนเป่ยแห่งนี้เมื่อเทียบกับเจ้าที่ไม่กล้าต่อสู้กับข้าแล้วก็เอาแต่อ้างนู่นอ้างนี่เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้จากนี้ข้าจะทำให้แกได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดยูจิงก็ได้รวบรวมพลังเอาไว้ที่มือของเขาแล้วได้ใช้พลังควบคุมดาบจากชายที่เดินผ่านมาให้ลอยมาหาเขาแล้วเขาก็ได้ใช้มือตัดดาบออกเป็นสองส่วนแล้วยูจิงก็ได้เดินออกไปรอพระเอกอยู่ข้างนอกเจ้าของดาบก็ได้วิ่งมาดูดาบของเขาแล้วร้องไห้ออกมาเสียงอย่างดังพระเอกก็ได้หยิบไก่แล้วเดินออกมาดูตรงหน้าต่างและได้พูดว่าชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนอารมณ์ร้อนไปหน่อยนะแล้วยังมาด่าว่าข้านั้นเป็นคนบ้าแค่นั้นยังไม่พอเขายังดูถูกว่าพลังจิตวิญญาณของข้านั้นอ่อนแอเกินไปแบบนี้ข้าจะต้องสั่งสอนให้เขารู้จักเข็ดหลาบกันซะหน่อยแล้วอยู่จริงที่ยืนรออยู่ข้างล่างก็ได้บอกให้พระเอกนั้นลงมาต่อสู้กับเขาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ยอมลงมาก็แปลว่าพระเอกนั้นกระจอกเกินไปพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้มีน้ำหูจึงได้กระโดดออกจากหน้าต่างเพื่อมาโจมตียูจิงแต่ยูจิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่ามาลองดูกันว่าพลังจิตวิญญาณแห่งธาตุดินนั้นจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันแล้วเขาก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่มือเพื่อรับการโจมตีของพระเอกเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็ได้กระเด็นถอยหลังออกมาแต่พระเอกก็ได้อาศัยจังหวะที่ยูจินเผลอเขาก็ได้กระโดดเข้ามาโจมตีอีกครั้งแต่ยูจินก็สามารถใช้พลังของเขาป้องกันเอาไว้ได้แต่ก็ไม่สามารถต้านการโจมตีที่รุนแรงของพระเอกได้จนทำให้เขาต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถยูจินที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้พูดว่านี่ข้าไม่สามารถต้านการโจมตีของเขาได้ถึง2ครั้งเลยอย่างนั้นเหรอจากนั้นยูจินก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วรวบรวมพลังเอาไว้ที่มือแล้วเขาก็ได้เรียกจิตวิญญาณธาตุทองของเขาออกมานั่นก็คือตาเสือทองคำนั่นเองพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้เรียกหมีของเขาออกมาแล้วได้สั่งให้เจ้าหมีนั้นโจมตีไปที่ตาเสือทองคำจนทำให้มันนั้นได้แตกสลายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวยูจินก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักหลังจากที่จิตวิญญาณธาตุทองของเขานั้นถูกทำลายพระเอกก็ได้อาศัยจังหวะนี้กระโดดพุ่งเข้าไปโจมตียูจินแต่ในจังหวะนั้นก็ได้มีใครบางคนกระโดดมาโจมตีพระเอกจากทางด้านหลังจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจากการโจมตี และได้ถามชายคนนี้ว่าเขาคือใครกัน แม่นางซูซานที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าชายคนนั้นเขาคือนักฆ่า แม่นางซูก็ได้พูดว่าทำไมนักฆ่าถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ทั้งสองจึงคิดที่จะออกไปช่วยพระเอก แต่ในระหว่างนั้นหัวหน้าตระกูลหลีก็ได้เดินเข้ามาในห้องที่พวกนางอยู่ แล้วได้ใช้พลังรัดพวกนางเอาไว้ไม่ให้สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ แล้วหัวหน้าตระกูลหลีก็ได้บอกกับพวกนางไปว่าแม่นางทั้งสองได้โปรดอย่าเข้าไปรบกวนการต่อสู้ของซือหวงเลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ